สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นจ้าจ้ามื้อนี้เพ้นสิพามาหาหน่อไม้คือเก่านะจ้าพี่น้อง หลังจากที่เพ้นนั่นบ่ได้ลงคลิปมาโดนละจ้าจ้าไปเบิ่งนำกันไปลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้เฮาสิได้สิได้หน่อไม้บ่เนาะจ้าไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ย่างหากันจ้าพี่น้อง โอ้นั่นเห็นเห็นแล้วจ้าเห็นแล้ว เห็นไร เออนั่น จ้า จ้ะ นอกำลังงามเลยจ้ะ พี่เดทางทางพี่เดน้อยมันมีนออยู่ดิเนี่ย เออนี่นอนอน้อยมันกำลังเกิดเต็มเลย ช่วงนี้ฝนตกเนาะค่ะน้องมันกำลังเริ่มออกอีกแล้วจ้า นอกำลังงามกำลังอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย จ้ะ ย่างหาก่อนจ้ะ อันกอนี่คือสิบ่มีดอกนี่ กอนี่คือบ่มีโอ้นั่นน่ะน้อยๆเห็นแล้วผุนอยู่ข้างในมาเอา น้อย พี่ข้างในพี่ เขียนตามผู้นอนมันอยู่ในใน กลางกอเลย
ใช่นอนนั่นก็ใช่
นี่พี่น้องนอนบางย้ายเลยจ้ะเพื่อนเพื่อนนอนหนึ่งข้างพี่พี่ อู้นทางนั้น เออนั่นแหละอยู่ในในเลย อยู่ในในเลย จ้ะ นอนบางงามเลยจ้าพี่น้องอ่อนๆเลยจ้านี่ จ้ะ ไปไปหาหมองไม้ปะนี่ นี่จ้ะ ได้แล้วจ้า บักย้ายนี่จ้าพี่น้องตัวนี้ เออ นั่นอีกสองนอ
ต่อกันเลย
เออ กำลังอ่อนๆกำลังเอาไปต้มแซ่บด้วยจ้านี่จะเอาไปอัน ต้มมันไปอันแกงอันทุบๆเอาเนาะจ้านี่ นี่จ้าพี่น้อง นี่แต่นองงามๆเลยจ้า นอนหนึ่งน่ะนอนหนึ่งกำลังงามเลยนั่น จ้าพี่น้อง ฝนตกกัน เมื่อคืนนี่ค่ะ ก็เลยออกดีนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้เซียงไผ่เนาะจ้ะเนาะ ก็เอิ้นว่าหน่อไม้เซียงไผ่จ้ะแกงกับรสชาติกับสีหวานๆค่ะ อันนี้ร่องน้ำตัวนี้ ใช่ โอ้นี่ทางนี้ก็เกิดหลายอยู่ เดี๋ยว เออนี่จ้ะพี่น้องนอกำลังงามเลยค่ะ นี่จ้ะ ทางผุนเดี๋ยวหน่อย
นอนนี่เป็น
โอ้นอนนี่ยาวแล้วเออเข้าไปมันเกิดซะมันยาวแห้งแล้ว
นอนนี่
เป็นไงนายผิดบัดที่นี่ ได้บ่ เออมันก็ซับยากแหน่จักหน่อยเนาะ บ่ได้มาหาโดนแล้วจ้ะพี่น้องมันก็เกิดหลายอยู่ โอ้ยข่อยคือเอายากแท้ อึ๊บ จ้ะ ไป เดี๋ยวน้อยนึงน้อยนี่กำลังงามเลยน้อย นั่นนั่นนั่น
นอนใน
เออนี่โอ้เดี๋ยวสองนอเลย เห็นไหมเออนี่นอนี่กำลังงามเลยจ้ะ เออ พี่น้องโอ้ยข่อยกระมุนเอายากแน่จักหน่อยเด้อ จ้ะนี่นี่นอนนี่กำลังงามกำลังตุ่มแสบเลยเดี๋ยวนี้ อืม เคลียร์ตำๆเนี่ย เห็นไหม เออ โอ้ย พี่น้องกำลังอ่อนๆกำลังแสบๆเลยจ้า ไปจ้าพักกันยางหาต่อกันจ้า เสร็จละ อันเดียวนอนหนึ่งนี่นี่ เออนั่นแหละ นอนนี่กำลังงามเลยจ้า ได้บ่ เอาทางนี้ได้บ่ จ้านี่ ได้แล้วจ้ากำลังงามเลยจ้า ไปยางหาต่อไปทางนั้นก่อน คือบ่มีหลับบ่นี่ ก่อนนี่คือบ่เกิดเนาะนี่เนาะ นี่บ่ ใช่ อุ้ยมันใหญ่หมดแล้วจ้าพี่น้อง มันใหญ่หมดแล้วค่ะ อืม ก่อนนี่ก็บ่มี โอ้นี่เด้น้อย เด้นี่เด้ นี่เด้กำลังงามเลยนี่ นี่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  นี่อยู่ในในเลยนี่เห็นนะ อืม จ้ะพี่น้องน้อยยังงามเลยจ้ะ เออได้แล้ว นี่จ้าได้แล้ว มีอีกบ่ เออมันยาวหมดเนาะเฮาบ่ได้มาหาโดนแล้ว ยาวหมดเลย ใช่ ตัวนี้น่ะบักยาวนี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง อืม อืมได้แล้วจ้า จ้ะ ไป หมดแล้วบัดนี้ จ้ากลับกันจ้าพี่น้องบัดนี้ ได้หลายแล้วค่ะได้พ่อแกงแล้วจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้กะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพ้นน้ำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ